สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรามีพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รุ่นพิเศษ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แบบแรก แบบนี้นะ เป็นพระรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ด้านหน้าแล้วก็มีพระธาตุข้าวบิน อยู่หนึ่งองค์ ที่ติดเข้าไว้สีขาวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ด้านหลังของพระ ก็จะ เป็นยันเกราะเพชรแล้วก็มี คำข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆคำข้าวที่เป็นมวลสารแปะเข้าไว้ แบบนี้ค่ะ นี่บูชามาจากทางวัดท่าซุงโดยตรงค่ะ ทางวัดก็ยังมีเหลือ ให้เพื่อนๆได้บูชากันนะคะ ในราคา 3,300 บาท ถ้าปิดทองเร่งลาภแบบนี้ 3,300 บาท ถ้าไม่ปิดทองก็ 3,200 บาท อีกแบบหนึ่งพระคำข้าวรุ่นพิเศษอีกแบบหนึ่ง ด้านหน้า จะมี พระธาตุอยู่ทั้งหมด 5 พระองค์นะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ค่ะ ด้านหลังขององค์พระ ก็จะเป็นยันเกราะเพชรเหมือนกัน แล้วก็ติด คำข้าวไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆ ราคาเท่ากันค่ะ ไม่ปิดทองอย่างนี้ก็ 3,200 บาท เช่าบูชาจากทางวัดนะคะ ถ้าปิดทอง ที่องค์พระก็จะ 3,300 บาท ก็ยังที่วัดก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่ทั้งสองรุ่นเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าช่วงนี้วัดปิด เพราะว่าสถานการณ์โควิดกำลังระบาดนะเพื่อนๆ ถ้าสนใจเพื่อนๆสามารถที่จะหาเช่าบูชาได้ที่วัด ท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ถ้าวัดเปิดก็รีบๆไปเช่าบูชานะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็มีความต้องการ มากๆเลยค่ะ อาจจะวัตถุมงคลที่วัดอาจจะเหลือไม่มากแล้วนะคะ